你们猜下一个谁？这个崔云峰。
หนุ่มๆนะคะถึงกับกระโดดตัวลอยเลยค่ะ เมื่อรู้ว่าได้ของขวัญนะคะจากเหล่าซือลิซ่าค่ะ ก็เหล่าบรรดาเทรนนี่นะคะจากรายการ Youth with You Season 3 นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะมีการจับรางวัลนะคะ เนื่องในโอกาสวันตรุษจีนเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นแบบสุ่มนะคะ ว่าใครค่ะจะได้ของขวัญนะคะตรุษจีนจากเหล่าซือคนไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะคะ ครบแล้วทั้ง 4 คนนะคะ ที่จะมาเป็นเหล่าซือหรือว่า mentor เนี่ยแหละค่ะ คนแรกก็คือคุณหลี่หลงฮาวนะคะ คนที่ 2 ก็คือคุณวิลเปอร์พานนะคะ คนที่ 3 ก็คือน้องลิซ่าเนาะ แล้วก็คนที่ 4 ค่ะก็คือคุณคริสลีนะคะ หรือคุณหลี่ยูชุนนะคะ ซึ่งเธอก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลง เป็นดีเจแล้วก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากเลยนะในประเทศจีนค่ะ เธอเคยชนะรางวัลนะคะการประกวดร้องเพลง Super Girl นะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2548 อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็มีการออกอัลบั้มนะที่ชื่อว่า The Queen and Dream นะคะ แล้วก็ได้รับการกล่าวขานค่ะว่าเป็นคุณแม่นะคะแห่งรูปลักษณ์ของ Unisex นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็ครบแล้วเนาะ เหล่าซือนี่ครบทั้ง 4 คนแล้วนะคะ แล้วก็มีการจับรางวัลค่ะ เนื่องในโอกาสตรุษจีนนะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นแบบสุ่มนะ คือผู้โชคดีเนี่ยก็จะได้ของรางวัลนะคะ จากที่เหล่าซือเขาส่งไปนะ แน่นอนค่ะว่าหนุ่มๆก็ตั้งตารอนะว่าเอ๊ะของน้องลิซ่าเนี่ยจะเป็นของใครนะ ก็มีการส่งเสียงเชียร์นะประมาณว่าแบบอยากได้อะลิซ่าลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพอประกาศว่าเป็นหนุ่มคนนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็มีอาการกรี๊ดนะคะ แล้วก็กระโดดตัวลอยอย่างที่เห็นนะคะ
崔云峰。
ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีนะคะ ถึงกับกรี๊ดสนั่นลั่นฮอลกันไปเลยทีเดียวนะคะ แหมเป็นใครก็คงจะดีใจเนาะ เพราะว่าได้ของรางวัลนะคะ ของขวัญจากน้องลิซ่านะคะก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ที่รายการจะออกอากาศนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีการเลื่อนออกไปอีกนะ ก็น่าจะเป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเคลื่อนไหวเพิ่มเติมนะคะ เราแอดทราบแอดจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า